เจอกันยามเย็นๆ พี่น้อง กับบรรยากาศทุ่งนายามเย็นพี่น้องเอ้ย บ้านนอกคอกนาเราก็มีแค่นี้แหละ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายพี่น้อง มาฝากมาเตือนกันสำหรับพายุฤดูร้อนพี่น้อง มันสิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันสิมาอีกแล้ว วันนี้ก็วันที่ 10 เนาะ วันที่ 10 กรมอุตุเพิ่นบอกว่าวันที่ 12 พี่น้อง วันที่ 12 ก็อีกมื้ออื่นมื้อฮือพี่น้อง วันที่ 12 ตอนบ่าย เตรียมโตเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับใครที่สิเฮ็ดอิหยังก็ได้ สำหรับเกษตรกรเรา สิวางแผนเพาะปลูก สิเตรียมแปลง เตรียมอิหยังก็เตรียมโตพี่น้อง นี่แหละคือเกษตรกรเฮามันต้องเบิ่งพี่น้อง มันต้องดู มันต้องดูการพยากรณ์ควบคู่ไปด้วยพี่น้อง เพราะว่าเฮาเป็นเกษตรกรยุคใหม่ มันต้องเบิ่งควบคู่ไป แต่ผมบอกเลยนะว่า คือเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้องนะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่ใช่จะเชื่อ 100% พี่น้อง แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่เชื่อนะ คือการทำนายหรือการพยากรณ์มันก็มีส่วนคลาดเคลื่อนเหมือนกันพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง บ่แม่นว่าสิบ่เบิ่งอิหยังเลย บ่ฮู้อิหยังเลย มันก็ไม่ใช่อะเนาะ เพราะว่าธรรมชาติในปัจจุบันนี้มันได้เปลี่ยนแปลงได้เสมอพี่น้อง เปลี่ยนแปลงได้เสมอ ธรรมชาติมันไม่เหมือนสมัยก่อน ฤดูกาลมันก็ผิดเพี้ยนพี่น้อง ฤดูกาลมันไม่คงที่ เอาจั่งซี้ซะ แม่นบ่ เพราะว่าที่บอกว่าฤดูกาลมันผิดเพี้ยน มันก็ไม่ผิดเพี้ยนเท่าไหร่หรอก พฤษภา มิถุนามันก็ฝนมาอยู่ แต่ว่ามันอาจจะน้ำท่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์ บางปีสมบูรณ์ บางปีนี่เกิน บางปีก็ขาด มันก็คือว่าเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ขนาดนิ้วมือคนเรามีตั้งห้านิ้วมันยังไม่เท่ากันเลยแม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็ธรรมชาติมันก็แบบนี้แหละเนาะ มันเขาเรียกว่ายังไงล่ะ คือ <coughs> ธรรมชาติมันกำหนดกฎเกณฑ์บ่ได้ เพราะฉะนั้นก็เฮาก็เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง เพื่อลดความเสี่ยงนั่นแหละ เอาจั่งซี้ซะ แม่นบ่ เพราะว่าถ้ามันมานี่ มันหลังคาปลิวพี่น้อง มันเกิดผลกระทบเสียหายร้ายแรง เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังคาบ้านใครที่มีความเสี่ยงที่ว่าสิปลิวสิอิหยังกะซ่อมไว้ หาอิหยังทับไว้ หาตะปูหาอิหยังมาตอกไว้ เตรียมการไว้พี่น้อง เพราะว่ามันไม่แน่ไม่นอนหรอก เราอย่างน้อยๆ นี่ ถ้าเราเตรียมการไว้รองรับนี่ อย่างน้อยนี่มันก็ช่วยลดพี่น้อง ช่วยลด เขาเรียกว่าไง ลดความเสียหาย คือกันกับการเพาะปลูกนี่แหละ การเพาะปลูก การทำเกษตรนี่แหละ เหมือนที่ผมเสนอไปแต่ละคลิปก็คือผมสิเสนอ ผมสิบอกว่า ใครที่สิเฮ็ดเกษตรนี่คือราคามันบ่แน่นอนเด้อ คือว่าง่ายๆ คือเราต้องเตรียมมือ เตรียม เขาเรียกว่าอะไร เตรียมแผนรองรับ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้อะไรเลย ถ้าเราไม่คาดเดาหรือว่าไม่เตรียมการอะไรเลย ก็คือว่าล่ะพี่น้อง เจ็บ ไม่ใช่เจ็บธรรมดา อาจจะเป็นหนี้เป็นสินเลยแหละ คือกันที่ผมเสนอไปนั่นแหละ คือราคาสินค้าการเกษตรมันบ่แน่บ่นอนพี่น้อง ใครที่จะทำเกษตรนี่ให้เผื่อใจ ผมก็จะบอกแต่แบบนี้แหละ ผมคือว่าล่ะ คือผมไม่ใช่โลกสวย ผมนี่สิบอกให้ FC นี่ ยึดโยงความเป็นจริงพี่น้อง ยึดโยงความเป็นจริง ข่าวสารข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ เราต้องยึดโยงความเป็นจริงพี่น้อง บ่แม่นว่าเขาเสนอหยังมาก็เชื่อเขา 100% คืออย่างผมเสนอไปก็คือไม่ต้องเชื่อผม 100% พี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางว่าที่ผมพูดไป ที่ผมเสนอไปนี่ มันจริงไหม มันตรงไหม พอที่จะประยุกต์ใช้ได้ไหม ก็คือว่าแหละ พื้นที่แต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่ การจะทำอะไรนี่ มันต้องดูหน้างานเป็นหลักพี่น้อง เบิ่งหน้างานเป็นหลักคือกัน คือจั่งที่ผมเสนอไปแหละ แถวพื้นที่บริเวณที่ผมอยู่ มันสามารถปลูกเกษตรยางพาราได้แบบเนี้ย ผมก็เสนอแบบนี้ให้พี่น้องเพื่อเป็นทางเลือกไงว่า มันทำแล้วนี่มันพออยู่พอกินนะ มันพอได้กำไร แต่ถามว่ามันรวยบ่ มันก็บ่รวย แต่ก็มันก็ไม่เป็นหนี้ ผมก็เสนอไปในแนวทางที่ผมพบ ที่ผมเห็น ประสบการณ์นั่นแหละ เอาจั่งซี้ซะ คือเขาเรียกว่าไง คือผมจะไม่เสนอที่มันเกินเวอร์วังอลังการความเป็นจริง เกินก็คือยังไง ก็พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอา ทำแล้วรวย ทำแล้วจะมีเงินแสนเงินล้านเก็บในอนาคต ก็พี่น้องก็คิดเบิ่งเอาพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ คือเฮาต้องอยู่กับความเป็นจริงพี่น้อง ไม่ใช่ว่าอยู่กับความฝัน แม่นบ่ แต่เฮาก็ต้องเบิ่งว่าเราจะทำฝันนั้นเนี่ยให้มันเป็นจริงได้ยังไง แม่นบ่ คนเฮาทุกคนมีความฝัน ให้อยู่กับความจริงนะ อย่าอยู่กับความฝัน แต่พี่น้อง แต่ทุกคนต้องมีความฝัน และก็พยายามทำความฝันนั้นน่ะให้มันเป็นจริงให้ได้ เหมือนที่เราฝัน วาดฝันไว้ แต่มันก็ต้องยึดโยงกับหลักความเป็นจริงพี่น้อง บ่แม่นว่ามัน เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ว่าจะจินตนาการ เฮ็ดเกษตร อย่าจินตนาการพี่น้อง ให้ดูความเป็นจริง ยึดความเป็นจริงเป็นหลัก ผมจะบอก ผมจะย้ำ FC แบบนี้อยู่เสมอ ว่าเฮ็ดเกษตร อย่าตามกระแส อย่ามโน อย่าคิดไปเอง อดีต อนาคต ปัจจุบัน เอาเป็นว่าอดีตแล้วกัน อดีต ข่าวสารข้อมูล เรื่องราวต่างๆ มันบอกมันสอนเราพี่น้อง ประสบการณ์หลายๆอย่างในการทำเกษตร มันผ่านมา ข่าวสารข้อมูลอิหยังก็แล้วแต่ ทั้งประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จ เราดูแล้วเราเอามาประยุกต์ เอามาคิดวิเคราะห์แยกแยะพี่น้อง ความเป็นไปได้เนี่ย ดูความเป็นไปได้ บางครั้งนี่ เราไปดูคนอื่นเขา เขาทำได้ แม่นบ่ แต่เฮาต้องเบิ่งในสถานที่ หรือว่าพื้นที่ของเราเนี่ยว่ามันเป็นยังไง มันเหมือนของเขาไหม วิถีชีวิต แล้วก็ความเป็นอยู่ มันเหมือนกับเขาไหม แม่นบ่ บ่แม่นว่าเขาเฮ็ดแล้วก็สิเฮ็ดตามเขา 100% มันบ่แม่นพี่น้อง มันต้องเบิ่งหน้างาน ยึดหน้างานเป็นหลัก ยึดบริเวณที่เราอยู่นี่เป็นหลัก คือจั่งแถวบ้านผมนี่ หมู่บ้านมันห่างกัน หมู่บ้านมันห่าง แม่นบ่ หมู่บ้านมันห่างกัน เป็น 10 กว่ากิโลนะพี่น้อง แต่ละหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นนี่ การจะปลูกสินค้าทางการเกษตร เพื่อที่จะขายเนี่ย มันเป็นเรื่องยากพี่น้อง ผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องยาก เรื่องยากในเรื่องอะไร ในเรื่องของการขนส่ง เรื่องยากในเรื่องอะไร ในเรื่องของการทำการตลาดพี่น้อง และหมู่บ้านผมมันเป็นหมู่บ้านเล็ก เห็นบ่ มันต้องคิดวิเคราะห์พี่น้อง ก่อนสิเฮ็ดอิหยังนะ เพราะว่าการเกษตรมันยึดโยงกับการตลาดพี่น้อง ถ้าคุณทำไว้กินเองเนี่ย อันนั้นไม่ต้องไปซีเรียสพี่น้อง เฮ็ดไปโลด เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดขายแม่นบ่ เราทำไว้กินเอง อันนั้นทำไปเลยพี่น้อง แต่สำหรับคนที่เฮ็ดเกษตรนี่ ทำไว้ขาย ทำไว้กินนี่แหละ ก็เผื่อขายด้วยอิหยังแบบนี้ หรือว่าทำขายเป็นอาชีพแบบนั้นน่ะ คือเฮาต้องเบิ่งในพื้นที่เฮาพี่น้อง ว่ามันมีตลาดรองรับไหม ไม่ใช่ว่าดูแต่ในสื่อโซเชียล เห็นเขาปลูกอันนั้นอันนี้ได้ส่งขาย ปลูกหน่อกล้วยขายแบบเนี้ย เขาปลูกหน่อกล้วย ส่งหน่อกล้วย ส่งกล้าพันธุ์อิหยังแบบนี้ ถามว่าถ้ามาเฮ็ดอยู่บ้านผม มันสิได้ขายบ่ สิส่งทางใด ตาสีตาสานี่รู้จักไอ้ส่งออนไลน์บ่ล่ะ แม่นบ่ มันต้องดูความรู้ ต้องดูไอ้ เขาเรียกว่าหลายๆปัจจัยบวกกันไปพี่น้อง สำคัญสุดนี่คือตัวเราพี่น้อง ตัวเรา เฮามีความขยันอดทนสักแค่ไหน บางครั้งเนี่ย ขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย ก็มีคือกันพี่น้อง บางทีเนี่ยทำดีแทบตาย สุดท้ายก็ขาดทุน ก็มีคือกันพี่น้อง บางครั้งบางทีเนี่ย ทำนิดๆหน่อยๆ แต่ว่ากลับได้เงินรวยเป็นกอบเป็นกำ ก็มีคือกัน เพราะฉะนั้นเฮาก็เลือกเอาว่าเราจะเป็นคนแบบไหน พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง ชีวิตนี้เราเป็นคนกำหนด ไม่ใช่เทวดาฟ้าดินเป็นคนกำหนด แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเลือกเอาพี่น้อง เล่าสู่กันฟังพี่น้องประมาณนี้ ไม่มีสาระอะไรมากมาย มาฝากเตือนกันสำหรับพายุใกล้สิเข้ามาอีกมื้อสองมื้อ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทพี่น้อง อย่าประมาท สิเฮ็ดอิหยังกลางแจ้ง หรือว่าสิเตรียมการหว่านข้าว หรือว่าสิใส่ปุ๋ยอิหยังก็เบิ่งพิจารณาเอาพี่น้อง หลังคงหลังคาเช็คให้ดีพี่น้อง โดยเฉพาะสำคัญที่สุดก็คือเรื่องฟ้าผ่าพี่น้อง ฝนใหม่ฟ้าใหม่นี่ ฟ้าฝนมันแฮงพี่น้อง ฝนไม่เท่าไหร่นะ ลมกับฟ้านี่มันแรงพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันพี่น้อง เกษตรกรด้วยกัน เล่าสู่กันฟังพี่น้อง อ่ะ ประมาณนี้พี่น้อง สวัสดีครับผม